อันนี้ครับ
เรียกหน่อย
กาบกาบกาบ
เอา <laughs> นักร้องเสียงเพี้ยน
เป็ดอาบน้ำในคลอง
<laughs> ทำไมมีหลายคีย์
ข้าก็จ้องแลมอง
มาเร็ว
เร็ว
นิวครับ นิว ไป มานี่หน่อยเร็วมานี่หน่อยเร็วนิวมานี่หน่อยเร็วไม่เอานะอันนั้นไม่เอานะลูก ไม่เอาของพี่หน่อย เฮ้ เฮ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่เหมยจะจีเอาแล้ว
มาเป็นเดียวเลย
ใคร
สะของนา
ใคร หืม
สะของนา <laughs>
ไหน เอาอะไร เอาออกว่าได้แล้วอันนี้มันกองใหญ่ มันหนัก มันหนัก